ด่วน เบสวี พัชรยากร นักร้องหนุ่มชื่อดังเสียชีวิตกะทันหัน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าของวงการบันเทิง หลังนักร้องหนุ่มชื่อดังอย่างเบสวี พัชรยากร เสียชีวิตกะทันหันโดยในเฟซบุ๊กของเบสวี พัชรยากร ได้มีการแจ้งข่าวร้ายในครั้งนี้พร้อมเผยกำหนดรดน้ำศพและพระอภิธรรมว่าแจ้งข่าวการจากไปอย่างสงบของ เบสวี พัชรยากรสำหรับกำหนดการรดน้ำศพวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2565 ณ วัดโบสถ์ย่านซื่อจังหวัดอ่างทองเวลา 15:30 น.และสวดอภิธรรมในคืนวันที่ 19 20 21 เวลา 19:00 น.ฌาปนกิจในวันอังคารที่วันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 16:00 น.จึงขอกราบเรียนเชิญเพื่อนๆพี่น้องกัลยาณมิตรที่รักของเบสทุกท่านมาณที่นี้ด้วย โดยทางด้านชรัตน์ เฟื่องอารมณ์ นักร้องชื่อดังที่มีความสนิทกับเบสวี พัชรยากร ก็ได้มาแสดงความเสียใจและเผยสาเหตุว่าเบสเสียชีวิตจากอาการปอดติดเชื้อ ทั้งนี้เบสวีเป็นนักร้องที่มีผลงานเพลงมาหลายอัลบั้ม รวมถึงยังร้องเพลงประกอบละครหลายๆเรื่อง และมีเพลงดังจากซีรีส์พี่ชายไมโบรแมน นอกจากนี้ยังได้ออกอัลบั้มคู่กับศิลปินรุ่นใหญ่อย่าง ชรัตน์ เฟื่องอารมณ์ และยังเป็นผู้ประกาศข่าวในรายการทันข่าว 28 ช่อง 3 SD ช่วงค้นความจริง